นี่เป็นอันนั้นวิหารซี ไอ้วะ วิหารเซียน นี่คือวิหารเซียน พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เงียบมากนะคะ ก็รกร้างนะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ที่มองเห็นทางนู้นนะคะ ก็เป็นวัดญาณวรวิหารนะคะ เป็นวัดที่ใหญ่โตนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เงียบนะคะ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงน้องปุ๋ยแล้วนะคะ เขาชีจันทร์ ได้มาเยี่ยมน้องปุ๋ยด้วยนะคะ ได้มาตัดต้นกล้วยด้วย น้องปุ๋ยตัวสูงมากเลยนะคะ นานแล้วไม่ได้เจอ โอ้ย เหมือนช้างสีดอเลย น้องปุ๋ยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะหรือยัง คือยายลงจากรถไม่ได้นะคะ เขาไม่ให้ลง ยายก็ต้องอยู่บนรถ <laughs> โควิดนี่มันช่างทำให้ทุกคนลำบากมากเลยนะคะ มาหาพี่หาน้องนะคะ แต่ลงไม่ได้ ลงจากรถไม่ได้ ต้องคุยกันผ่านรถเลยนะคะนี่ เป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาตัดกล้วยให้แม่วารีนะคะ นี่คือน้องปุ๋ยนะคะ น้องปุ๋ย น้องปุ๋ย ไหนยายสมใจ ยายสมใจยังไม่เข้ามา โอ้ น้องปุ๋ยโตเป็นสาวแล้ว โอ้ น้องปุ๋ยโตเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวยายไปตัดกล้วยก่อนนะคะ ก็มาตัดกล้วยให้แม่วารีนะคะ อันนี้พ่อควาญของน้องปุ๋ยมาช่วยนะคะวันนี้ อันนี้ก็พ่อควาญของแม่คำมา สถานที่ที่เรามาตัดแห่งนี้นะคะ ก็อยู่ที่ตำบลอะไรฮะ ตำบลนาจอมเทียนนะคะ ตำบลนาจอมเทียน ไกลนะคะ จากสวนช้างสยามมาก็ 20 โลเนาะ 20 กว่ากิโลนะคะ ที่เราดั้นด้นมาหาตัดต้นกล้วยให้แม่วารีนะคะ ที่ป่วยนะคะ คุณหมอบอกว่าต้องทานต้นกล้วยเยอะๆ นะคะ ไกลยังไงเราก็มานะคะ ขอให้มีนะคะ ถ้าท่านใดมีนะคะ ต้นกล้วยที่โละแล้วนะคะ ก็สามารถทักไปหาไลน์ของแม่ควาญได้นะคะ แม่ควาญจะได้มาตัดนะคะ เอาไปให้แม่วารี เพราะต้องทานเยอะนะคะ บอกว่าต้องเร่งด่วนเลย อันนี้ก็ควาญช้างนะคะ ช่วยยายวันนี้ เบาแรงหน่อยนะคะ ตาไม่อยู่นะคะ ตาไปตัดหญ้า เราก็แบ่งหน้าที่กันทำ
ก็จะได้เยอะอยู่นะคะ จะได้ประมาณ 2 วัน หมอว่าให้ทานเยอะนะคะ วันหนึ่งก็สี่ห้าต้นเลย อันนู้นเอาแต่ใบ เอาแต่ต้นมาเลยลูก ใบไม่ต้องเอา เพราะว่าวิ่งไกล เพราะว่าไม่ใช่รถคอกเนาะ รถอีกคันหนึ่งตาเอาไปตัดหญ้าเนาะ เราก็เอาคันนี้มา จะได้ใส่เอาแต่ต้นตัด
เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วไกลด้วยนะคะ น้องช้างร้อนขอบคุณพ่อควานด้วยนะคะ ที่มาช่วยนะคะ พ่อควานน้องปุ๋ยนะคะ เพื่อนบ้านกันมาช่วยตัดยายนะคะ วันนี้
ท่านใดที่มีต้นกล้วยนะครับ ก็บริจาคได้ที่คอมเมนต์ของยายอุ๊ดเลยครับ
น้องปุ๋ยก็ได้
น้องปุ๋ยก็ได้ครับ
ต้นกล้วยที่โละแล้ว เอาไปให้ช้างป่วยนะคะ เอาไปให้ช้างป่วย เพราะว่าต้องการเยอะนะคะ ต้องการเยอะมากเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อควานนะคะ วันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ครับโชคดีครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
จ้า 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 นี่คุณยายก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะไป มาถึงแล้วจ้าไปให้คนป่วยเราเร็วเอามาให้คนป่วยโดยเฉพาะนะคะนี่ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วไกลนะคะ ระยะทางก็20กว่ากิโลนนสาวกระปุกออมสินฮิปโปน้อย อันนี้แม่วารีของเรานะคะ ช้างป่วยนะคะ ก็แม่แม่ๆท่านใดนะคะ ที่ได้ดูคลิปของแม่ควานนะคะ ของแม่คำแก้วครอบครัวกินจุนะคะ อยู่ที่สวนช้างสยามกระทิงลายนะคะตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะอยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ ถ้ามีต้นกล้วยนะคะ ที่โละนะคะ ก็ทักมาหาแม่ควานได้นะคะ จะได้เอามาให้ช้างเชือกนี้กินนะคะต้องการเยอะนะคะ เยอะเลยเร่งด่วนนะคะมากมายวันนี้ก็ไปได้มาจากนาจอมเทียนนะคะ คนใจดีเขาให้มา ก็เอามาให้ช้างป่วยนะคะ ฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะนางกำลังป่วยนะคะตอนนี้ก็กระเพาะเยื่ออักเสบด้วยนะคะ เป็นนิ่วนะคะ คุณหมอบอกว่าต้องทานเยอะๆนะคะ ต้นกล้วยก็ใครมีก็ทักมาได้นะคะ จะได้ไปตัดเองนะคะ หรือผู้ใหญ่ใจดีจะเอามามอบให้ก็ได้นะคะ อยู่ที่สวนช้างสยามนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องพังแม่คำแก้วครอบครัวกินจุด้วยนะคะ